สวัสดีครับผมเชิญนั่งก่อนครับคุณพี่ สอบถามได้นะครับ
โครงการอะไรอะเนาะ
อยู่รวยคอนโดครับ
อยู่แล้วรวยอะ
ครับยิ่งอยู่ยิ่งรวย
เท่าไหร่
ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
อืม ต่อเลยต่อเลย
สิ่งแรกที่เราอยากจะบอกคุณพี่ก็คือโครงการของเราถูก
ถูกอะเท่าไหร่
ที่ถูกเพราะเราไม่มีที่จอดรถ
ไม่มีที่จอดรถได้ไง
อ้าวกลับดิ
เออ อะไร
ไม่มีที่จอดรถบ้าหรือเปล่า
ไม่ทราบว่าคุณพี่กลับไงครับ
หึ ก็
คุณพี่ไม่มีรถเนาะ แล้วคุณพี่จะเอาที่จอดรถไปทำ ไหมครับ
แต่ที่อื่นเขามีอะ
มันก็เลยแพงไง เขารวมค่าที่จอดรถไว้กับราคาคอนโดแล้วไง ที่จอดรถอะ ถึงมี พี่ก็ไม่ได้ใช้ พี่เคยนอนในที่จอดรถไหม
เคยไหม
มึงบ้าปะเนี่ย
แต่เรามีที่จอดมอเตอร์ไซค์นะครับ
โอเคนะ แล้วถ้าอยากได้รถขึ้นมาเป็นไง
เป็นหนี้ไง
ห้างแสงทองการยนต์เพียงคุณมาวันนี้เราแจกรถฟรีทันทีเพียงคุณชี้ว่าอยากได้คันไหน
จริงเหรอ
ไม่จริงหรอก
เอ้า
รถอะ อยากมีมันก็ต้องซื้อ พอซื้อแล้วมันก็เป็นหนี้
แล้วสระว่ายน้ำอ่ะ
มึงว่ายน้ำเป็นเหรอ
ไม่เป็น
อืม แล้วมึงจะเอาสระว่ายน้ำไปเพื่อ
ก็ที่อื่นเขามีกันน่ะ
ไม่ คืองี้ มึงว่ายน้ำไม่เป็น นะ แล้วมึงจะเอาสระว่ายน้ำไปเพื่อ
อ่ะไอคอนโดนี่มันอยู่ที่
นวมินทร์135ครับ
ในเมืองเหรอ
พี่จะไม่เหนื่อยเดินทางห่างรถไฟฟ้าแค่3 กิโล
ก็อยากขับรถอ่ะ
ก็เขาบอกอยู่ ว่าเขาทำให้มันถูก มึงกับกูจะได้มีเงินสร้างเนื้อสร้างตัวมึงก็ยังจะเอารถอีก
บอกจริงท้อพี่ ก็คือทำให้มันถูกไง พี่ได้ผ่อนเร็วๆมันจะได้จบ อย่าให้พี่มีทรัพย์สิน ไม่เอาอะไรลด พี่ดื้อพี่จะเอาแต่รถอ่ะ ก็ช่วยกันอยู่ที่ไงก็ช่วยกันอ่ะ
ดอลเลน ดอลเลน
ผมไม่อยากให้พี่เป็นหนี้
ก็อยากขับรถอะ มองอะไร
เอาละครับ กลับที่คำถามแรกที่คุณพี่ถามว่า
ห้องเท่าไหร่
พุทธ ครับ อยู่รวยคอนโด นวมินทร์135ราคา 899,000 บาท เนื่องจากเป็นโฆษณาจึงต้องมีการซ้ำ ขออนุญาตนะครับ อยู่รวยคอนโดนวมินทร์135ราคา
899,000 บาท ที่สำคัญจอง 3,500 ผ่อน 3,500
พี่เข้าใจแล้วทำไมถึงชื่ออยู่รวยคอนโด